กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีมู <S <S ่เพื่อนเบิร์ตสุข่สุคนเมื่อนี้กลับมาพบมาพ่อกับบ่าวจันรอีกแล้วเนาะพี่น้องกับซองของบ่าวจันทร์แชนเนาะพี่น้องเนาะกลับมาพบมาพ่อกับบ่าวจันเมื่อนี้พี่น้องเลยบ่าวจันทร์กำลังจะเดินทางเข้าบ้านนาโพเนาะพี่น้องเนาะเจ้าก็คือสีเข้าไปคุยกับสร้างพี่น้องเลยคุยกับสร้างเรื่องสร้างไม่สร้างไม้สางตอกสร้างเฮือนสร้างซานให้เสาใจเนาะพี่น้องเนาะโดย กผพอดีว่าว่าจันโทรนัดสร้างอี่เหตุเหตุเฮือนของสาวเบิ้ลนาะพี่น้องเนาะอ่าว่าจันเดือกสรั่งที่เหตุเฮือนของสาวเบิ้ลพี่น้องเลยอกับผู้ดีเพิ่นอยู่บ้านนาโพพอดีบวรศรน็อคเจ้ากับมื่อนี้กับวจันนัดเพิ่นไหวอ่าอยู่เฮือนของสาวเบิ้ลพี่น้องเลยอ่ามาพบมาพ่อกันยี่หันบวรศรนาะอ่าก็จะได้คุยเรื่องราคาเรื่องขาแห้งนาะพี่น้องเนาะขาเหตุเฮือนิสานนี่แหละเจ้ากับสีซักซ่าหน่อยนึงพี่น้องเลยเพราะว่าอ่าวจันกับโทรถามทางอ่า ฮงเดย์ไม no? ่เนาะเพราะว่าหงเดยเพิ่นปิดประชันพี่น้องเลยหลายมื้อเติบเป็นอาทิตย์แล้วที่เม่น้อยเพิ่นได้ส่งเงินมาให้ประชันนะพี่น้องเนาะอยู่ทางต่างประเทศผู้ละก็ต้องขอโทษขออภัยเม่น้อยหลายเด้อเนาะเม่น้อยแล้วพองวนพี่น้องเลยเจ้ากาสีสักซชาหน่อยนึ่งเนาะเจ้ากะจังไดกาประชันลังเดินเดือนเดินเรื่องให้อยู่พี่น้องเลยตอนนี้เนาะเจ้าไปเบิ่งไปส้มกันเลยเนาะว่าไอ้สร้างเพิ่นเสีเอาคาสร้างทำได้พี่น้องเลยเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งไปส้มกันเลยเนาะอยู่บ้านหน้าโพกันเลยพี่น้องปะยังไงพี่น้องเนาะก็โอเคพี่น้องตอนนี้ว่าจันก็ได้มาฮอดเพื่อนเสาเบิ้ลบอลนัดใหม่กับ้างเพื่อนไปทีเฮ็ไหอยแล้วเนาะก็โอ้พี่น้องเลยอ่ามากับสามนุ่มพี่น้องเมื่อนี้ สวัสดีสวัสดีวะเน่านั่งอยู่คือมูนั่งอยู่ต้นงิ้วพี่น้องเลยห่มเย็นข้าก็ดีมักปีนต้นงิ้วพี่น้องโอ้เออรับบัวบุญพ่อพี่น้องเสียงเราเห็นยังไะเอาไว้เสียงเฮ็นยังไงอือจ้าสวัสดีบัจันทร์ผ้ามาพามายังมื้อนี้กะอ่าบัจจันทร์ผ่ามาทางนี้เนาะกะสิมาอ่านัดสร้างเพิ่นไว้มื้อนี้พี่น้องสร้างเพือน เมนเฮ็ดเฮือนให้สาวใจพี่น so, <if>, uh, so ้องเลยอ่าสร้างก็เป็นสร้างเดียวกับเฮ็ดเฮือนให้สาวเบิร์เนาะอ่เพิ่นอยู่บ้านนี่พอดีบราสันอ่ก็นัดเพิ่นเมนนัดกันเรื่องคุยเรื่องราคาเรื่องค่าไม้ค่าตอกนี่แหละอ่าเจ้ากะโอเคพี่น้องเนาะเดี๋ยวอ่าโทรตามเพิ่นก่อนพี่น้องมาฮอดเลยเนาะบริสัน์อันไปสบายดีโดยโดยนี่แหละป้าตัวเครื่องค่าเครื่องไายของสาวเบิรเด้อพี่น้องเดาะบริสัน์บรสนใจชื่อเสภาให้ลูกเลยบอโดย โอ้พี่นอ้องเน้เพืออ่อยู่เพื่อนอยู่บ้างมันนี่เนาะโอ้สบายด,สายด,ดีสบายดีลูกเอ้อนนอยเลยสบายดีล่ะโอ้หมอน้อยเพื่อนสบายดีไม่ลูกออาชื่ออย่างน้อ,นนองน้องอะเราลืมเลยบุรีมาน้องมดเนาะเมื่เพื่อนไปงั้นดองอืออันพ่อเพื่อนได้ใส่ไปใช่ไหไปเวียงขึ้นเฮ็ดเวียงอยู่เวียงบ่โอ้โดยโดยโดยพี่น้องเลยเวียงตูเวียงก็สางเจ้ามีเงินลองในบ้านมันนี่เนาะ อ๋อตัวพี่น้องเลยเห็นยังยูพอเห็นเ่าห้านี่เนาะเผ่าฮันเลยบล็อตเนี่ยแล้วโดโดโดยพี่น้องเลยมันหากไปนี่เจ้าเจ้าเบิ้งพี่น้องเลยเบิ้งการปลูกการพังของเพื่อนสาวเอาเบิ้งเนาะตัวมักแตงมักเต้ามักหุ่งมักห้อยครบพี่น้องเลยมักม่วงว้าสารพัดเนาะมีครบเลยบง็อคบลจรก็ว่าได้ดย เออโดยเดียวเหาอดียพี่น้องเดียวสิพาถ่ายหลังบ้านของเซอเบิรนเห็นบึงโอ้ถูกปกบัวหัวหอมหมากเข่อเทศพักหญ้าหาหุ่นเนาะพี่น้องดอกไม้ดอกโตโอ้ถูกถูกธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อเฮือนเซอเบิรนเนาะฮานค่าฮานขายกันไงอ๋อเพื่อพี่น้องเดียวว่าจันสิคอตัวโทรตามไอ้สร้างสะก่อนบัดนี้เนาะนัดเพิ่นไว แต่ว่ายังง่บหินพิ่นมาเลยพี่น้องเลยกะสิคำแล้วเนาะตอนนี้ไปพี่น้องเนาะกะโอเคพี่น้องเลยว่าจันได้คุยกับไอา้างเป็นที่ห่มห้อยแล้วกันเนาะเดี๋ยวว่าจันสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งห้องงานไม้พี่น้องเลยเอ,อยู่พูว่าสันเนาะไปอีกหมู่บ้านนึงพี่น้องเลยเพิ่นว่าให้ไปเบิ่งไม้ไปเบิ่งลราคงราคาเองสะก้อนวนะ่าสันเนาะเดี๋ยวเพิ่นสีจดรายการไม่ให้าาว่าสาันว่าซางอย่างแน่เนาะพี่น้องเนาะ เจ้าที่แน่ๆก็คือต้องซื้อเสาเก้าเสาพี่น้องเลยเจ้าปไปไปพี่น้องไปเบิ่งไปชมน้ำกันอยู่ห้องงานไม่เนาะพี่น้องเนาะไปกันเลยก็โอเคพี่น้องตอนนี้ว่าจันแกมาฮอดโฮงเลยไม่เพิ่นไปทีเท่าไ้อยพี่น้องเนาะเจ้าเด็กโอ้ไม่ดวงลายเลยพี่น้องเลยโอเคพี่น้องเนาะตอนนี้ว่าจันกะ <laughs> สั้งเป็นเป็นที่เให้พ่อยแล้วพี่น้องเลยมืออื่นเศร้าว่ากันได้อยู่ว่ากันเนาะเพื่นที่ไปส่งพี่น้องเลยอ่าเพื่อนเศร้าใจเพื่อนแะเป็นขนาดไม่โบ้ได้ง่ายพี่น้องเลยอ่าห้าเมตรคูณหกเมตรเนาะอ่าสร้งเสาเก้าเสาพี่น้องเลยเออมายย่างอยู่ผู้อื่นเพื่นอนอาาอออน,นั่งเพื่อนนัดสร้างเพื่อนนัดมืออื่นเนาะได้เพื่อนว่าเด้งให้เต็มที่เลยว่าสันเนาะดูสิ จะเป็นโรงงานซอยไม้ใหญ่สุดเ,เขตนี่นะพี่น้องเลยอยู่นี่เนาะอ่าแกมีเลยอ่ามีลายไม่คือไม่คลางครบเนาะอยู่นี่เนาะโอ,อ้โดโดเดยีดยองอืมอ่ะโอเคพี่น้องเลยมื่ออื่นยังว่ากันเนาะตอนนี้ไปาถามสะใจสะก้อนพี่น้องเลยเพิ่นเห็ดยังอยู่เนาะเพิ่นแปลงเดินแปลงซานอ่าพรมที่อาคียร์ที่ให้เรียบร้อยแล้วบัวตัว่าจังได้พี่น้องเลยเนาะ ไปไปพี่น้องไปเบิ่งไปส้มกันอยู่เพื่อนของสาวใจกันเลยกะโอเคพี่น้องตอนนี้ว่าจันก็ได้มาฮอตเพื่อนของสาวาใจเพื่อนไปที่ห้อยแล้วพี่น้องเลยเนาะเจ้าเอ้าไปพี่น้องอ๋อสาวใจเพิ่นมากเพื่อนเพิ่นไปที่ห้อยอันนี้เนาะโอ้โดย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 นี่เด้พี่น้องเลยบอลเก่าเพิ่นอยู่นี้เนาะเพิ่นมากอันเทียงน้อยเพิ่นเนาะพี่น้องเพิ่นมาก งินหลักน้อยเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยเจ้าเพราะว่าที่ของเพิ่นนี่เป็นที่จํากัดพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นที่แบบบังคับเนาะพี่น้องอ่าถ้าบ่มากอ่าว่าเฮาสิปลูกยากพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้เด้พอดี้วพี่น้องเอ้ยเนาะาจันกสิตั้งใอยู่บ่นี้เลยบดนี้พี่น้องเอ้ย5.6เมตรเนาะกน่าสิพอดีเลยพี่น้องเอ้ยเออโดยเอ้าเพิ่นไปอยู่ไปนอนส่ดบดนี้พี่น้องเอ้ยไปเบิ่งก่อนมาแล้วแปนเอเตอร์อยู่ โอ้ฝนปุ๊กอยู่พี่พี่น้องเลยอืโดยเขาการสบายดีเพป็นสุกอนเนาะเออสบายดีอเห็นยางอยู่มืาอนี้โอ้พากันมาปุ๊กมานอนพี่บ่อนี่โดยนอนปุ๊กวันนี้ฝนมันพัวฝนเห็ดข้าเจ้าเห็ดต่ำพูดเลยโดยอยู่เห็ดป้าโดยโดยเบิ้งเบิ้งพี่น้องเลยนี่เลยฝนปุ๊กกระต๊อบน้อยมานอนถ่ายอยู่พี่เนาะอื ฝนตกเมื่อก่อนน้มันบมเปียกเบิร์ดบอสีนิเบิดเลยเครื่องบ่ทันกันขึ้นเออพี่น้องสบายดีล่ะสบายดีบ่สบายบ่สอ่าเป็นไข่บอเมื่อคืนนี้ก็นอนมาได้เลยขึ้นเออโดยโดยอ่าฝุ่นมัางมั่งจังมือแล้วนี่ได้สามสี่มือแล้วได้สามสี่มือแล้วมัางนี่เนาะโอ้เพราะว่าที่มันเป็นที่จำกัดเนาะเพราะว่าถ้าเหาบ่มัางกะเอ่า บ่ได้พี่น้องเลยเพราะว่ามันสิปุ๊กยากเนาะเอออืมพากินข้าวกินน้ำกั็ยังล่ำมื้อนี้กินแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้เออาผัวไปทางใดเลยซั่นนี่เพิ่นนั่งอยู่ก่อนหน้อยู่ก่อนไม้เพิ่นบอกนั่งเรีนเออเดี๋ยวเพิ่นเอิ้นเพิ่นมาในเด้อเพราะว่าอ่าทางเมเพิ่นอยากเห็นว่าสันเนาะมาจะเทื่อกับบัพ่อผัวจ้าเทื่อโอยโอ้พี่น้องเลยกับมาเมื่อนี้เนาะไอ้กะมาสั่งไม้แหละ มาคุยกับสร้างเนาะสร้างอยู่วันโพอยู่ในบ้านผูหละคุยกันเรียบร้อยแล้วกับวจันกับไปซังไม้มาแล้วเมื่อกี้นี่เนาะเก้าเสาพี่น้องเลยเพป็นวจันทรงมือนี้กับมืออื่นกับได้ประชันเนาะเพื่อนน้าซีได้อยู่ประชันเพื่อนแกระบายอยู่พี่น้องเลยซังจากโรงงานใหญ่มันเลยเนาะเพื่อนแกฮัสซี่เปิดโรงงานกับพอซาซาเนี่ยเพราะว่าวจันสร์ซงมามาหาเพื่อนมือก่อนเนาะฮะคงเดือยไม่เพื่อนปิดพี่น้องเลยเพื่อนติดโควิดประชัน เป็นเปิดปกติแล้วบัดนี้เนาะอ่ากะมืออื่นน่ะสิเพิ่นกะสิเอาไม้มาส่งพี่น้องเอ้ยวัจจันต์เกษเด่นมาจ่ายค่าไม้เพิ่นเนาะวัาจันต์กะสั่งไว้ซื่อๆยังบ่ได้จ่ายเงินเออถ้าเพิ่นคนมาซะก่อนจังจ่ายใจเนาะเออโดยโดยโดยชางใด๋ผัวอยู่เพื่นบ่เพิ่นหาน้ำไม้บอกเออโดยโดยไปไปเเนาะไปเบิ่งไปชมน้ำกันพี่น้องเอ้ยเออ กระตอบน้อยเนาะเพิ่นปุ๊กกระตอบน้อยอยู่พี่น้องเลยถาเพราะว่ามือวัาจาันมาแจ้งเพิ่นกะเพิ่นกะหนาสิอ่ามั่งเ,เลยเนาะพี่น,อน้องเนาะเฮือนนีนะ่เนาะเพราะว่าที่เป็นที่จำกัดเน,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 น่นิดนึงเนาะถ้าเฮาบ่มั่งกะอ่าสีปุ๊กเฮือนปุ๊กซานยากพี่น้องเลยเพิ่นก็ได้ตัดสินใจมั่ง,งวันนีเนาะเออสะอาดสะอ้างดีพี่น้องเลยเพิ่นเก็บกวดเรียบร้อยเนาะพร้อมที่จะปลูกอา่าเรียบร้อยพี่น้องเลย เออโดยโดยโดยนี่แหละไก่กาบาบุงเพิ um ่นกาแซวอยู่เนาะอืมโดยฝนตกแห้งอยู่บ่ทางบ้านเจ้าเมื่อวานนี่แห้งเนาะเออโดพี่น้องเอ้ยฝนตกอโอเคนี่ด้พี่น้องเอ้ยเนาะผัวเพิ่นสดีสดีไปนั่งนอันลูกเอ้ เออเดินๆให้อย่างเด้นี่เนาะให้ยังบ่นั่งๆซะก่อนนั่งนี่ดิเออโอ้หากเห็นหน้าผู้เป็นตัวเพิ่นพี่น้องเอ้ยขอโทษเด้ออันว่าเจ้าชื่อหยังเนาะชื่อไสชื่ออ่าอ้ายไสบ่ออายุจักปีแล้วนะค่ะอยังเป็นน้องว่าจันอยู่ซะเนาะเดี๋ยวาสิเอิ้นวาได้กันเนาะโอ้โดโดโดอันสใจอเท่าไหร่นะ3 3เนาะอืพี่น้องเอ้ยยังเป็นน้องว่าจันอยู่ซะเนาะ เออได้ดูผู้เดียวนี่บอมาแต่เธอกับบุพพ่อคนจ้าเ็ืธอพี่น้องเลยคอยอยู่เฮือนเนาะอืมแม่นไปหาอยู่หากินกะไปเฮ็ดเบียกเฮ็ดงานเนาะอืมนี่เด็กพี่น้องเลยหลายคู่หลายคนกับถามอยู่ว่าโอ้คือบุพเพินผัวแล้วจ้าเ็ืธอบุษชันเนาะบ้าพ่อแล้วพี่น้องเลยเนาะพ่อตัวจริงแล้วเพื่อนกะนี่เด็กพี่น้องเออเจ้าอันมาเมื่อก่อนนั่นเมื่ออันงานบุญบ่งานเมื่องานแจกเพื่อนเอออยู่บ้านอยู่บ้านอย่างนะ ้านตูม้ันพตูมพู่บวันตูมเนาะอมอย่างเงียดดเอ่อพากกนมางเปที่ห้อยแล้วนี่เนาะไม่เพิ่นเอาไปแล้วบ่อันทางมันใม่เมันไดนมีไม่อย่างเดียวว่านอกเก็บอะเอ้เพิ่นเอามาเฮกตทบนออยู่บ่านี้เนาะอวบวกินยังบิดได้แต่เาเออกทั้งบางมืออื่นเนาะว่าจัน สั่งไม้แล้วเนาะสั่งไม้สั่งเสาอยู่ห้องเดียยว้างเดียวยังนไนอยู่บ้านยังไงอันนี้ยาตาวะบ้านโบปลาไหลเอออยู่บ้านปลาไหลเป็นแหละเลยไอ้โครงงานใหญ่เพิ่นนี้มีบ่อลเดียวนี่เนาะอืมว่าจันค่ะไปสั่งเออเพิ่นไปที่ห้อยแล้วเนาะเพิ่นก็น่าสิมาส่งอยู่ว่าจันมื้ออื่นรอเบิ่งว่าพี่น้องเอ้ยบ่เกินมื้อหนึ่งสองมื้อว่าสันเนาะเพิ่นวะไอเพราะว่าสั่งจากโครงงานใหญ่เพิ่นเลย เป็นกระหายสิปเปิดเนาะมียังกินขะ้าวกินน้ามือแรงีกให้ลูกช่วลูกกินยังมาทำเลยยังไม่อยู่ก้านเขียดเนี่ยโอ้การเขียดว่าวเมื่อคืนนี่เพราะว่าฝนตกเนาะเพราะได้กินก้านเขียดขถัุ่เงินเขียดเลยโดยพี่น้องเลยหัวน้อยเพื่อนแกก็เป็นแต่แห้งใช่ไหมเนาะจะมาอลายมื่อไหร คืนนี้ก็ไปนอนเออๆแม่นได้เพราะว่าฝนตกเนาะอากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนเลยเออยากะอันทางเอ่อะบาวกะให้เบิ่งนําเพิ่นเนาะไมตอฮอกตามากะบอกเอาลงม่งนี้แหละเนาะพกสิเฮ็ดบ่อนเก่าเจ้าแหละอ่าเพราะว่ามันสูงดีเนาะังบ่ได้คูพี่น้องเอ้ยเป็นที่ที่ว่าพอดีเลย5 6เมตรเนาะน่าสิพอดีเนาะ เออได้อ่าอยู่ก็บ่ไดมีพิ่นมีไฟเด้นี่เนาะแม่นอ่าสิมีได้พาไปเออโอ้พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มาทันทีเลยเนาะอืมเพราะว่าที่จํากัดมันอยู่มคามพี่น้องเอ้ยอยู่ใต้กกคามเนาะเออโอ้ระวังระวังเด้อกันครับกคืนเออ เอาน้ำกัยังไม่มีได้นี่เนาะน้ำนกอกก็ยังไม่มีเนาะไปขอใช่น้ำเพิ่นพุ่นบอกโอ้ไก่อยู่ที่คอไปโยมอาบอยู่พุ่นเนาะอืมน้ำชัางผมเป็นกี๊ดพ่นตกห้ำแล้วคุับมันก็ขุนมาได้เนาะน้ำสั่งเนาะเป็นใช่เป็นน้ำก็น้ำหมวกเลยเออกระขุนาะโดยโดยโดยโยดลงหมดเลยอืมเจ้าเป็นยองไงฮะโอเคเสียเนาะอ่าต่อไปก็ อทางเมย์เพิ่นกับวาชิซอยทางนำ้ำทางในไปต่อไปอยู่เพราะฉะนั้นรอเบิงรอส้มน้ำกันพี่น้องตอนตอนนี้มาดุนมาส้มกันเรื่องเฮือนก่อนเนาะขนาดกับวัชจรคิดไว้แล้วรูปแบบรูปทรงกับแจ้งสร้างเพิ่นไว้เพื่อรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวรอดุนรอส้มน้ำกันพี่น,อน้องเลยวัชจรมาวันนี้กับบริมีอย่างไรเด้อเนาะมาแจ้งไว้จะซื้อบามืออืน่นเพิ่นเสียวไม่มาส่งเนาะ กะสีสักษาเน่นิดนึงเออเด้อเด้อด้กับฝนตกฝนดินกับหามันตกแห้งกับขอส้นอยู่เพื่อนเพิ่นเพื่อนเนาะเคยไหมได้ขอกึ้นเพื่อนข้ออยู่น้ำเพิ่นสะก้อนพี่น้องเลยกะพระวจันกะพระยามดิ้งให้เต็มที่อยู่เนาะเอาไว้เพราะว่าเพิ่นบุ้มีที่บอลชนบอนเศร้าพี่น้องเลยเออกะสักษาเนี่เด้อเนาะ เอ้าก็อ้าโอเคแสโนมันี่เนาะกะบมมียอ,อยัางไรเด้อว่าจันท์กับวัเดาวยังมาผักซช่พี่น้องเพราะว่ามาส่งมาถามไอ้ช่างเพิ่นเด้อกะไปสั่งไมมเนาะอ่อาก็เล<อ>ยมายมาแ<า>จ้งก่อนว่นาว่า <laughs> <laughs> เอาเอ,เอกิน,น,นกินนะุ่มนนุ่มป่ะตะวันออมาเมื่อไงยังอย,งอยู่เนาะเพราะว่าซื้อมาให้สองกองเข่าเพิ่นกินได้อยูป่ะเข่าเพิ่นม่ค่อยหยัดเพิ่นเม็ดแล้วนะกินข้าวเม็ดแล้วโอ้โหพี่น้อง ที่บปีแล้วเข่าเดือนแล้วเนาะเข่าเดือนนะผอยากแล่เข่าเร็วๆเออผมอยากเปลี่ยนนะผมอยากเอาเข่าเป็นมิดแล้วเนาะยกเข่าเหนียวแล้วเออเข่าเหนียวแล้วชูมือนิเดินเดินเดินเออจ้าเจ้าอ่าพันแอบพี่น้องเลยเพันบ่บ๊อยสบายประเสรนเนาะบอกไม่ได้พาหาหมอบ่ยังไม่ได้ไปซ้่อมเฮ่อพี่น้องเลย มีเงินมีเงินไปหาหมออยู่บ่แหละเดี๋ยววจันเสียวให้ได้เสด้อพาเพิ่นไปซื้อยากินแน่เนาะพอเยานน้อยเพิ่บ่สบายนักด้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว่จันรเสี่ยวเงินไปให้ได้เนาะเงินของม่น้อยนั่นแหละม่น้อยแต่พองวนนั่นแต่เนาะเพิ่นฝากไว้เอออเอาะบอเออเอเออเเอาเออเออเออเอเอเเออเออเออเอเออเอเออเออใหอออเออเอเออเเอเอออหเ อาะสะใจเก็บไว้เนาะโดยนี่กับเงินของแม่น้อยแต่พองอนนั่นแหละเป็นกระ p a c มาให้อาวจันทร์ไว้ซื้อไม้ซื้อตอกเนาะซื้อสั่งเพื่อนสั่งซ่านให้แต่แต่ว่าเอาไปซื้อยาให้น้องน้อยเพิ่นกินช็อกโกแลตเนาะมื่อนี้โดยโดยซื้อในอยู่ในกินเนี่ยนาะมืมลแองเนาะโดยโดยโดยอ่าโอเคเนาะสำหรับมื่อนี้ไปก่อนเด้อสำหรับลาก่อนเนาะขอตัวกลับบ้านก่อนพี่น้องเลยมื่ออื่นเศร้าเพิ่งซื้มาส่งเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์แกเอา เอาเบอร์เจ้าใหา้อันไอ้สร,ร้างเพื่อนแหละเออไหนเพิ่นสิโทตรติดต่อหาเด้อเออโอเคโอเคสาสรับวันนี้ไปก่อนนะฮเด้อโอ้สบายดีสบายดีลูเกเพื่นก็แอบพี <c oughs> ่น้องกะเอวเนาะเจ้านี่แหละเฮือนเพิ่นกะผูกกระตูปอยู่เนาะตอนนี้ผูกกระตูปอยู่ก่อนอืมนี่พี่นออ้องอ่า กะโอเคพี่น้องเนาะตอนนี้ว่าจันกะมาแจ้งเสาใจพิธีห้อยแล้วเนาะพอไม่อ่าว่าจันกะสร้างแล้วพี่น้องเลยอ่าคุยกับสางนะเนาะพิธีห้อยแล้วบอกแบบบอกทรงอ่าหูเฮือนให้สางเพิ่นเบิ่งพิธีห้อยแล้วว่าจันเนาะจะว่าจันกะเอาเป็นขนาดอาห้าคูณหกเมตรพี่น้องเลยเนาะซ้ำเฮือนของอ่าประตูแหวนเพชรเนานะที่ว่าจันอ่าเคยสร้างให้ หลังเล็กๆเคสเล็กๆของบัจจันเลยพี่น้องเลยเจ้าแกมีลายคู่หลายคนว่างามบัสนาอพอดีงามพอดีอยู่บอนอ้อยบ่อหญ่พี่น้องเลยเจ้าบัจจันก็คิดแบบออกมาก็พออยู่ได้บัสนาะพี่น้องเนาะเจ้าก็พอดีเลยพี่น้องเลยเดินเพื่อนนี่ก็พอดีเลยเนาะบอลเพิ่นม้างออกนี่แหละเมื่อก่อนนะก็เห็นเฮือนกระต๊อบหลังน้อยพี่น้องเลยอยู่นี่เนาะแต่ว่าตอนนี้เพิ่นม้างเตรียมที่จะสร้างหลังใหม่พี่น้องเลย พวาที่เพื่อนเนาะมันที่จํากัดพี่น้องเลยเพราะว่าดินกับปูเพียงเนาะแต่ว่าบ่อน,นี่นะมันสูงบตรต้องคูนเลยพี่น้องเลยเออเหมาะอยู่อ่าพ,ดดาาาพอดีแล้วเนาะหาคูนหกเมตรพี่น้องเลยยาวนี่แหละพี่น้องเลยอ่าสวนเพื่อนกับเนาะนี่สวนพักสวนหญ้าอยู่คุ้งหมึกห้อยอต้นหัวสิงค ong สิงไคกับครบเบิร์ดเนาะสวนเพิ่นกับพี่น้องเพิ่นกับปลูกอยากปลูกอยากพังอยู่ว่าษั์นอต่วันน้ำพ,พี่น้องเลยสิ่งสําคัญเนาะอืม คือเพิ่นขาดน้ำน้ำกินน้ำใสอ,อีแหละพี่น้องเลยเจากก้ากะทางเม่น้อยไดพองวนเพิ่นกะว่าสิช่วยเต็มที่อยู่พี่น้องานพี่น้องเลยครบวงจรมาเสนอหน้า,นาไฟหลังจากเลียกเพลอนเรียซาน,ะนสะก้อนมาเสนพี่น้องเลยเจาา้าจังไดกะรอรุ่นรอส้มรอเบิ้งน้ำกันพี่น้องเลยเนาะเรีอนเพิ่นสีเป็นรูปแบบางามจังไดเนาะเจ้าสรารับประจันนี้กะ คิดว่าพอดีงามพี่น้องเลยบ่นอนยบ่ใหญ่เนะเาะนี่เดยวสวนหลังบ้านเพื่อนพี่น้องเลยตัวนี้อืมอตัวพอได้อยู่ได้กินอยู่ได้พี่น้องหมกบวบเนะเาะหมกบัวบพักนี่เดียวพี่น้องหมกทั่วพักบุ้งเนาะแล้วก็ขยันอยู่พี่น้องเลยนี่จ้ปลูกครบเลยเนาะพอได้แกงเพอได้เอ็นเอ้อกิน อืมโดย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 ,โดยจ้าวเนาะอ๋อโอเคพี่น้องเอ๋มื้อนีก้กะวาจันกะมาช่างไม้เนาะอันใดก็คุยกับสร้างอ่าเตรียมที่จะมาเฮ็ดเฮือนให้อ่สาวใจเป็นที่เห้อ,หอยแล้วเนาะตอนนี้เนาะจ้าวจาังได๋กะรอรุ่นรอส้มน้ำกันอีกมื้ออื่นพี่น้องเอ๋ก็สิซักซ่าแน่เด้อพ่อแม่พี่นองงนะ้องเนาะอกะเพราะว่าทางโรงงานใหม่เพิ่นเพิ่นได้ปิดพี่นองง้องเอ้ยอ๋ อติดโควิดนี่แหละเนาะพญาติโควิดนี่แหละเอ่อ็เลยซักซ่าอะไน้อยหนึ่งพี่น้องเลยต้องขอโทษขออภัยนำเมย์น้อยนะพองวนอะไรเด้อเนาะอ่าเพราะว่าอ่าลูกกาเดินเรื่องเต็มที่พี่น้องไลยเล่งเพิ่นอยู่เนาะแต่ว่าอ่หัวงานใหม่เพิ่นบบสะดวกบ้านพี่น้องเลยปิดเนาะปิดปิดเปิดเปิดบ้านพี่น้องอ่ะโอเคเนาะสำหรับมื้อนี้กับอาจารย์กับสีขอตัวลาก่อนแล้วพี่น้องเลยอ่มากอ่ะสีคำคำเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นกน็โอ้ยแกริ่งให้เพิ่อนอยู่พี่น้องเลยบุอยากให้เพิ่อนนอนกระต๊อบน้อยๆเนาะลำบากลูกกระบอสบายพี่น้องเลยว่าจันก็ได้มอบเงินให้อีกหนึ่งแสนเนาะไว้ให้เพิ่นซื้อือซื้อ,อยากินพี่น้องเลยเออเดยเลยเลยกะมาดุนมาส้มนำกันเดอ้อพี่น้องว่าเพื่อนเพิ่นสิ่เลี่ไว้แล้วไงจำได้เนาอะอัสลามมอนีไปก่อนเด้อเด้อพี่น้องเนาะจังได้ก็ฝากไว้พี่น้อง,พพองติดตามครับสม้มคลิปของว่าจันเด้อเนาะกดไลค์กดแชร์พี่น้องเลย เป็นกำลังใจให้ว่อจันให้คลิปดีๆแบนบนี้อีกต่อไปเนาะพี่น้องเนาะสําหรับมื่อนี้ไปก่อนแล้วพี่น้องเลยเอ,อไว้เจอกันเมื่อนหนาเนาะสําหรับมื้อนี้ว่อจันสิข,ขอเก้าคัา b สบายดีพ่อแม่พี่น้องมู่เพื่อนเบิดสุขูสุขคนเดอ้อไปก่อนแล้วเนาะสบายดี